ข่าวพม.
ตามที่ประชุมการขับเคลื่อนวาระจังหวัดศรีสะเกษปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 กับส่วนราชการหน่วยงานเจ้าภาพหลักในแต่ละประเด็นวาระ 10+1 อะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษโดยมอบหมายให้สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษเป็นเจ้าภาพหลักในประเด็นวาระการบูรณาการแก้ไขปัญหาผู้ด้อยโอกาสทางสังคมภายใต้การกำกับดูแลของรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ คำสั่งจังหวัดศรีสะเกษที่ 983/2566 ลงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 ได้แต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนวาระจังหวัดประเด็นวาระการบูรณาการแก้ไขปัญหาผู้ด้อยโอกาสทางสังคมภายใต้แนวคิดเงินดีๆศรีสะเกษไม่ทิ้งกันโดยผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่กำกับดูแลเป็นรองประธานส่วนราชการองค์กรภาคีเครือข่ายภาคประชาสังคมภาคประชาชนเป็นกรรมการและพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษเป็นกรรมการและเลขานุการและได้ดำเนินการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนวาระจังหวัดศรีสะเกษตามประเด็นวาระการบูรณาการแก้ไขปัญหาผู้ด้อยโอกาสทางสังคมเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษโดยมีนายสุรสิทธิ์อินทกรอุดมรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานองค์กรภาคีเครือข่ายภาคประชาสังคมและภาคประชาชนเข้าร่วมประชุมมติที่ประชุมเห็นชอบแนวทางการขับเคลื่อนวาระจังหวัดศรีสะเกษปีงบประมาณ 2566 ประเด็นวาระการบูรณาการแก้ไขปัญหาผู้ด้อยโอกาสทางสังคมภายใต้แนวคิดเฮือนดีๆศรีสะเกษไม่ทิ้งกันกำหนดกลุ่มเป้าหมายครัวเรือนเปราะบางใน 5 มิติโดยมุ่งเน้นมิติความเป็นอยู่ในระบบ TPMAP จำนวน 3,742 ครัวเรือนเป็นศูนย์กลางเพื่อเชื่อมโยงอีก 4 มิติได้แก่มิติด้านการทำงานและรายได้มิติด้านสุขภาพมิติการศึกษามิติด้านการเข้าถึงบริการภาครัฐทั้งนี้กำหนดเป้าหมายด้านที่อยู่อาศัยจำนวน 400 หลังให้ครบทั้ง 22 อำเภอวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2566 ประธานและคณะกรรมการขับเคลื่อนวาระจังหวัดศรีสะเกษตามประเด็นวาระการบูรณาการแก้ไขปัญหาผู้ด้อยโอกาสทางสังคมหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานอำเภอราศีสไลยได้ลงพื้นที่พัฒนาที่โดดเด่นหรือพื้นที่เป้าหมายที่ต้องการเสริมหรือแก้ไขปัญหาและลงพื้นที่ออกตรวจติดตามในแต่ละประเด็นวาระตามวาระจังหวัดศรีสะเกษณ พื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองอึ่งอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสที่มีที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมมั่นคงปลอดภัยเพื่อบูรณาการหุ้นส่วนทางสังคมในการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสให้เข้าถึงสวัสดิการ นายสมชายมีพันธ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองอึ่ง รายงานสภาพปัญหาในพื้นที่ ดร.นิภาคงเพชร พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม และแนวทางการขับเคลื่อนวาระจังหวัด ตามประเด็นวาระการบูรณาการแก้ไขปัญหาผู้ด้อยโอกาสทางสังคม นายสุรสิทธิ์ อินทกรอุดม รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้มอบนโยบายแนวทางการขับเคลื่อนวาระจังหวัด ให้แก่อำเภอผู้นำท้องถิ่นท้องที่และประชาชน รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานได้มอบบ้านให้แก่นายบุญร้อยศรีธรรม ผู้สูงอายุหมู่ 17 บ้านตงต้นนอก ที่ประสบปัญหาด้านที่อยู่อาศัย และเป็นผู้รับผลกระทบจากอุทกภัยในปีที่ผ่านมา โดยได้รับการจัดสรรงบประมาณจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษการปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้แก่ผู้สูงอายุเป็นเงิน 40,000 บาท อุดหนุนให้องค์การบริหารส่วนตำบลหนองอึ่งอำเภอราศีสไลยเป็นผู้ดำเนินการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้างตามระเบียบ มีจิตอาสาในหมู่บ้านเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างส่วนราชการหน่วยงานผู้ใจบุญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานได้ร่วมกิจกรรมปรับปรุงบ้านและมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่นางสมหวังธรรมบุตรผู้สูงอายุหมู่ 4 บ้านตองต้น โดยมีผู้นำท้องที่และจิตอาสาร่วมดำเนินการ